ก็สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับรายการ Pinky Sheep ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนย่อส่วนใน Minecraft ซึ่งจากที่สังเกตเห็นนะครับ อันนี้ตัวเราขนาดสองบล็อก แต่ตรงนี้เราเห็นบันไดอยู่ แล้วเราก็ต้องการจะออกไปข้างนอก แล้วเราจะออกไปยังไงล่ะ นี่ครับ ผมจะ คนหนึ่งนะครับ เดินมาตรงนี้ เฮ้ นี่ครับ โอ้โห เจ้าพวกนี้ต้องเป็นมดบวกแน่ๆเลยอะ แต่ทำไมที่นี่มันยิ่งใหญ่จังเลย ไปทางนั้นกันดีกว่า เราไปกัน เออ ไม่ผมอาจจะมีเสียงลมพัดเข้านิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า ผมเอิ่ม เปิดพัดลมมันร้อน โอ้โห นี่มันบันไดที่เราเห็นเมื่อกี้นี่นะ สุดยอดไปเลย โอ้โห เฮ้ย ปีนขึ้นมาในพิกเซลบันไดได้ด้วย เจ๋งจังเบย เจ๋งจังเบย นั่นไง บล็อกไม้ เห็นเมื่อกี้ที่มันกั้นเรา ว้าว ขึ้นมาบนนั้นได้ไหมอ่ะ มันสุดแค่นี้เหรอ แล้วฉันอยู่ข้างในทำไมล่ะ ฉัน ฉันว่านะ ฉัน ฉันฆ่าตัวตายดีกว่า เอาละครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน เทคนิคที่ผมทำนะครับ ก็คือผมใช้ระบบก็เลยนะครับ test for นะครับ test for at a r สาม ก็คือถ้าเกิดว่า อ่ะ ชิบหาย เอาใหม่ ก็หนึ่งนะครับ ขออภัยครับ ก็คือว่า นี่ครับ มันเป็นเฟกนะครับ มันไม่ใช่การย่อส่วนจริงๆครับ มันเป็นเฟก ก็คือผมสร้างอันนี้ขึ้นมา สร้างพยายามให้เหมือนที่สุดนะครับ หลังจากนั้นผมก็ใช้คำสั่ง แล้วก็ประมาณว่าคล้ายๆ pressure plate นะครับ แต่เสร็จไปว่าคือมันอยู่บนเนี้ย ให้ไป command block นี้ก็คือ ที พี นะครับ แล้วก็จะ ที พี เราอยู่ข้างใน อย่างเช่นที่ผมทำ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบ ฟุ๊บ แต่มันก็อย่างว่านะครับ มันก็ reset ช้าหน่อย อ่า แล้วก็แน่นอนครับ การใช้ command block นี้จะเป็นต้องใช้ที่สิ่งที่เรียกว่า เออ hopper timer นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทุบวงจรไปข้างล่าง เนี่ย ผม slow ให้มัน teleport ช้าหน่อย อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว ผม โอ้ย นี่ก็ขาจังเลย ก็คือผมไม่ได้เซตให้มันเขาเรียกว่าอะไรนะ แม่ง ทิ้งก่อน โอเค ผมไม่ได้เซตให้มัน teleport ช้านะครับ แต่ว่าผมเซตให้มัน delay ผม fail ไม่เป็นไร นี่ครับ hopper timer ก็คือมี item ใส่เข้าไป พอ item มาตรงนี้ก็จะเกิด มันก็จะ reset ระบบ test for ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะ ส่งผลให้มันมาทำงาน command block นะครับ ก็ที่เราของผมก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ